โยโยโย โอโยโยโย หมอกก็ลงพื้นถนนก็เปียก โอ้
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน คืนนี้อากาศยังหนาวเหน็บครับทุกคน เห็นสภาพลุงแหวงซุกอยู่ในถุงนอนไหมครับ โอ้ย จะ 6 โมงแล้ว เอารีบ เดี๋ยวเราลุกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่าครับ โอ้ย หนาวครับทุกคน โอ้ย โอ้ย หนาวอีหลีอีหลอ หนาวกะด้อกะเดี้ยครับ
แต่พอขึ้นไปที่จุดชมวิวกิ่วฝิ่นแล้วจริงๆ ก็ฟ้าไม่เปิดครับ ก็เลยไม่ได้เห็นทะเลหมอก ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเลยครับ ก็ผิดหวังไปตามๆ กันครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็บ่นกันตึมครับ เพราะฟ้าไม่เปิด ก็อุตส่าห์กันตื่น พากันตื่นแต่เช้า ขึ้นมาจากบ้านแม่กำปองมั่ง บางคนก็มาจากบ้านป่าเมี่ยงมั่งครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์บนยอดดอยกิ่วฝิ่น แล้วก็ได้มาเหยียบทั้งสองจังหวัดครับ ฝั่งหนึ่งก็เชียงใหม่ ฝั่งหนึ่งก็ลำปางครับผม แล้วลุงแหวงก็ได้ลงมาข้างล่างตรงที่
กังหันหมุนพอดีครับทุกคน
กางเต็นท์ก็ จัดเตรียมเก็บข้าวเก็บของ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาตัดหญ้า
ดื่ม กาแฟทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก็ เตรียมตัวเดินทางต่อ ไปซึ่งเป็นขาลงก็ มีความหวาดเสียว มากมาย
ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับทุกคน ทั้งๆที่หมอกยังตึมอยู่เลยครับ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช้านี้ ไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่กิ่วฝิ่น โอ้ ยางยังเหลือ28โอ้ย ลมยางเหลือ28เองเหรอทำไมมันน้อยจัง น่าจะเป็นเพราะอากาศเย็น ลมยางหลังเหลือ28ยางหน้า23
ก่อนจะออกเดินทางต่อไปซึ่งเป็นขาลงเขาซึ่ง ลุงแหวงรู้มาว่าชันมากแล้วก็เคยผ่านมาครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นผ่าน ตอนขาขึ้นเนาะคราวนี้จะเป็นขาลงก็ได้สวดมนต์ภาวนาเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจให้ตัวเอง ไปหนึ่งบทสวดมนต์ครับ
อีกนิดพิชิตป่าเมี่ยง <coughs> อีกนิดเดียวก็พิชิตป่าเมี่ยงอ๋อแต่นี่เป็นขาลงครับ โอ้หมอกลงครับทุกคน หมอกก็ลงพื้นถนนก็เปียก
ด้วยความตื่นเต้น ไฟ ABS กระพริบ แล้วก็เปิดไฟสูงไฟหน้าสูงไปก็ ยังไม่รู้ตัวครับกว่าจะรู้ตัวก็ คงจะอีกนาน
โอ้
แต่ก็ไม่ดังเนื่องจากแบตเตอรี่หมด ถึงกับต้องจอด รถจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เบิ้ลเครื่องยนต์เพื่อที่จะให้ไฟ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ เพราะจะต้องขาลงนี้จะต้องใช้เสียงแตร ให้ ดังให้มันดังเพราะว่า บางจุดจะเป็นจุดอับ เกิดจะมีรถวิ่งสวนทางขึ้นมาต้องส่งสัญญาณ ให้รู้กัน จะได้เพื่อความปลอดภัยครับ
โอ้โห ทางชันต่อเนื่องแน่ๆเลยทางแบบนี้ ดูทรงแล้ว โอ้ เบรก แต่ก็บ่ดัง ถนนก็เปียกครับทุกคน โอ้ยหนอ ได้ลุ้นต่อเนื่องครับแบบนี้ ต้องค่อยๆประคองลง
มองจาก
ดูสิ
กล้องเหมือนไม่ชันครับทุกคน แต่ถ้าได้มาขี่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วจะรู้ว่ามันชันเอามากๆครับ ไม่กล้าใช้ความเร็ว ก็ใช้เกียร์หนึ่งลงตลอดครับ ก็ลองตามลุงแหวงไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งไปเจอ
โอ้โห ตรงนี้มีน้ำไหลด้วย แต่ดีนะตรงนี้มันเป็นทางลาด
จุดไฮไลท์ข้างหน้าด้วยแล้ว โอ้โห หัวใจจะวาย
เส้นทางคดเคี้ยวลงเขาต่อเนื่อง ยาวกี่กิโลไม่รู้ครับ ถึงแม่กำปองเขาบอกว่า 4 กิโลจากกิ่วฝิ่นครับ ไปกันครับทุกคน เขาบอกว่าจะถึงเนินไฮไลท์แล้ว <laughs> จะถึงเนินไฮไลท์แล้วครับ ข้างหน้า ข้างหน้าโปรดระวัง โค้งอันตราย มีเหวลึก โอ้ ชันจริงด้วยว่ะ นี่สงสัยรถเสีย รถชาวบ้านเสีย โอ้ เอ้า น้องหมา น้องหมามาคอยต้อนรับเลย น้องหมา <laughs> มันวิ่งตัดหน้าเนอะ ดีวิ่งตัดหน้านะ ไปไกลๆ รถหลงลิง วิ่งขึ้นดอยหอบมันเอาลิ้นห้อยเลยอ่ะ โอ้โห สูงแต๊บ่เฮ้ย เขาระเบิดที่ว่าชันๆ เนาะ มาเจอตรงนี้เนี่ยอาย เพราะเขาระเบิดมันชันนิดเดียว แต่ที่นี่อ่ะ ชันเป็น
ชันต่อเนื่องหลายกิโล
โอ้ย รอดมาหนึ่ง กาแฟสด โค้งที่สองเอ้ย ที่จอดรถด้านในวะปะโท ปะกันตัดโก้งพอดีเนาะรถก็ได้ เนินชันชันยาวๆไปครับทุกคนเอ๋ย ใจสั่นวิววิว <laughs> ใจสั่นวิววิวเลยครับทุกคน กิ่วฝิ่นแม่กำปอง เผื่อมีรถสวนขึ้นมา อ๋อจนหมดอ่ะ ข้างหน้าสะพาน ทางแคบ โอ้ มีห้องน้ำด้วยเว้ย โอ้ย พักเบรกก่อนดีกว่าเว้ย พักก่อน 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 บ่ไหว ดู เหม็นตึ้งอะ
ได้กลิ่นเบรก กลิ่นคลัตช์เหม็นไหม้ ไม่รู้ว่ารถของตัวเองหรือว่ารถของคนอื่นครับ
อ๋อ เนี่ยน้ำตกแม่กำปองแล้วนี่หว่า สมัยนั้นมีร้าน มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอยู่ตรงนี้ <laughs> กำปองแล้วครับทุกคน ระเบียงวิวแม่กำปอง แต่ลุงแหวงจะบ่แวะแม่กำปองครับ ลุงแหวงจะเลยไป เพราะว่ามาบ่อยแล้วครับแม่กำปอง <laughs> ผ่านมาเฉยๆ นะ แม่กำปอง ผ่านมาเฉยๆ บ้านแม่กำปอง ก็ไม่เคยจะแวะสักที อันนี้ก็ลงเนินแหมละ จิ้งไปจิ้งวอดบ่เฮ้ย ตะกี้มาเกียร์หยังวะ โอ้ คันข้างหน้านี่เหมาะขนาดเฮ้ย คนซ้อนนะ <laughs> โอ้ เกียร์หนึ่ง ร้านใบเมี่ยง นี่เคยมานั่งกินหุ้มจิ้นอยู่ตรงนี้นี่ อาหารเครื่องดื่ม วันนี้เปิดวันเนี้ย เปิดไฟ โอ้โห นี่บ้านไผนี่ คุ้มเคียง ดูศิลปะล้านนาก็พอแล้วเนาะ ขี้คร้านแวะ แบตจะหมด เฮือนกาแฟ โอ้ อย่าง ทิ้งขยะปรับ 1,000 แบบโบราณแต๊ๆ มันหายไปละ <laughs> เจอกันก็ทักทายกัน เฮือนอ้ายอู๊ดอยู่ไหนวะ เฮือนฮิมน้ำ อันนี้วัดแม่กำปอง โอ้ นักท่องเที่ยวมากันเพียบ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ชาวไทยนะเนี่ย ดูแล้ว ต่างชาติทั้งนั้น ดูชงดูทรง ผ่านบ้านแม่กำปอง นี่คนไทย อันนี้ที่จอดรถ โรงเรียนวัดแม่กำปอง ทุกคนครับ เราผ่านหมู่บ้านแม่กำปองมาแล้ว แล้วก็กำลังจะผ่านผาน้ำลอด ซึ่งเป็นผาขนาดใหญ่ แล้วก็มีน้ำลอดออกมาใต้ผานะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน นี่ไงครับทุกคน หน้าผาขนาดใหญ่ ผาขนาดใหญ่แล้วก็น้ำลอด ไหลลงมาแล้วก็ลอดใต้เป็นถ้ำ เป็นถ้ำลอดลงไป
ครับทุกคนครับก็มาถึง ท้ายคลิปก็ขอจบทริป แจ้ซ้อนกิ่วฝิ่นบ้านแม่กำปองไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ สำหรับ คลิปต่อไป EP ต่อไปก็ ลุงแหวงจะพา ไป ดู พระธาตุดอยงุ้มที่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับเส้นทางขึ้นลงก็ เสียวไม่แพ้กันกับกิ่วฝิ่นนี่แหละครับทุกคนครับก็มีตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆใต้ท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับ